ก่อนจะรับชมคลิปก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตาม สี่ร้อย Subscriber ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ให้กำลังใจแบบนี้เป็นนานๆนะ โอเคเดี๋ยวเราไปชมวิดีโอกันเลย เอาละฮะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่ในเกม ARK Survival Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยเนาะผมจะพามาลงไอ้เจ้าถ้ำใหม่กันนะครับ เป็นดันใหม่เนาะก็คือ ดันเจียนไอ้เจ้าตัวนี้นั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันนี่ The Grim นะครับ นี่ผมไม่ได้ลงยังไม่ได้ลงเลยนะ โอเคมา เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ ครั้งแรกเลยเนาะไปเปิดซิงไปเลย เดี๋ยว เรามาดูของที่ต้องเอาไปกันด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นของคนจนๆเลยนะที่เซตของคนจนๆเลยที่เขาเอาไปกัน ก็คือลูกกระสุนนะครับ มีลูกซอง ลูกกระสุนเนาะลูกกระสุนลูกซองประมาณผมเอาไปประมาณสามร้อยนะ ที่จริงก็ใช้ไม่หมดหรอก ใช้ประมาณสองร้อยกว่านะครับ แล้วก็ธนูเอาไปยิงงูนะครับ เห็นว่าด้านนี้มันมีงูด้วยนะ แล้วก็เป็นเซตเหล็กกากๆนะครับ ซึ่งผมจะแบ่งเป็นสองส่วนเนาะก็คือ ส่วนแรกก็คือเอาแบบนี้ไปก่อน ผมจะใส่แค่นี้ก่อนสามชิ้นนะครับ แล้วก็ไปในส่วนสุดท้ายผมจะใส่สองชิ้นที่เหลือนะครับ ประมาณนี้สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีงบเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลานะครับจังหวะนี้มา The Grim ศูนย์ Ember นะครับ มันลงครั้งแรกนี่นะ ถ้าเป็นลงครั้งที่สองน่าจะเพิ่มเป็นห้านะ มาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง โอ้โห ปอกแขนละทองมาเลยนะครับจังหวะนี้ ในส่วนของยาเลือดกับ stamina นี่ก็คือพลาดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเป็นแบบนี้ก่อน แล้วก็น้ำนะสำหรับดัน เดี๋ยวผมดู map ก่อนนะครับว่ายังไงกัน ถ้าที่ผมศึกษามานะครับ map ทางนี้มันจะเป็นประตูที่มันต้องเอากุญแจมาเปิดเนาะ คือเราต้องมาทางนี้ก่อนนะครับ มาไปไปเลยเลย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูด้วยนะครับว่าแต่ละกล่องมันมีอะไรมั่งเนาะ โอเค ในส่วนของอันแรกนะครับ มันจะเป็นในส่วนของ raptor นะ มา วิ่งมารอที่มุมธงเลย เฮ้ย อะไรล่ะ เอาหายไปไหนอะเขาตายเหรอ มาในส่วนของตัวที่สองนะครับ ผมจะใช้เป็นโบล่านะ ประมาณนี้ แล้วเข้าทางหลังนะครับ เข้าข้างหลัง อ่าสำหรับใครที่จะเก็บชิปนะครับ ก็คือฟันไกลๆนะ แล้วก็อย่าฟันให้มันสลายไปนะครับ ให้ร่างมันอยู่ เดี๋ยวผมทำให้ดูสำหรับคนที่เอาไปชุบนะ ตีให้ตายนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ กดไปที่ตัวแล้วก็กด take all นะครับ ประมาณนี้เลย เฮ้ย นั่นไง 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 ตูนแล้วไง โอเค ถ้าไม่อยากเสียเวลาแบบ ก็ตีไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันตีเกาะแบบ มันตีเร็วแบบมันตีเกาะแตกง่ายครับไอ้ตัวนี้ ผมก็เลยใช้วิธีนี้ไปก่อน เพื่อประหยัดเกาะเรานั่นเองเห็นไหม เดี๋ยวเปิดให้ดู มันตีหายไปจะครึ่งแล้วเนี่ย ในส่วนต่อมานะครับ มันจะเป็น เข้าประตูนี้ไปเนาะ มันจะมีกล่องสองกล่องนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเปิดให้หมดเลย เฮ้ย ต้องเลี้ยวขวาดิ มาตรงนี้ ตรงนี้จะมีหนึ่งกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตรงนี้มีกล่องอะไร บูปินนะครับ น่าจะเป็นส่วนของปืนเนาะ โอเค เป็นบูปินปืน ตรงนี้ก็บูปินเหมือนกัน เฮ้ย ได้บูปินเยอะจัง ตรงนี้ไปมีอะไร ไป เราขึ้นไปข้างบนกันเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราเก็บหมดแล้วนะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ จะเป็นประตูกลเนาะ ก็คือดูง่ายๆนะครับ ดูตอนที่มันสโลว์นะ นี่ ข้ามได้เลยนะครับ ตอนที่มันสโลว์ครั้งแรกเลย วิ่งผ่านไปเลย ไม่ต้องไป ดูจังหวะอะไรให้มากความนะครับ ตรงไปจะเป็นกล่องใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับว่า ตรงนี้เป็นกล่องอะไรเอ่ย มา อ่า บูปินปืน เฮ้ย ทำไมได้แต่บูปินปืนวะ ไอ้พวกกล่องกระสุนไปไหนหมดวะ กล่องกระสุน กล่องดาบ กล่องแฉลงอะ เดี๋ยวเราขึ้นมาดูข้างบนนะครับว่ามีหรือเปล่า ข้างบนมีสองกล่องนะ มาเปิดกล่องแรกกัน กล่องนี้เป็นยานะครับ กล่องนี้น่าจะเป็นยาที่ได้ทั้งยาเขียวยาแดงนะ เท่าที่ถ้ำที่ผมเคยลงนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ ส่วนกล่องนี้เป็นอะไร เฮ้ย นี่ไง อันนี้เป็นกล่องกระสุนนะครับ สามารถ drop พวกแฉลง drop พวกกระทะได้เนาะ ตรงนี้เลย สามารถมาเปิดรีหาได้นะครับ แต่ผมเอาแบบนี้ก่อน ตัวนี้เป็นการรีวิวเนาะ ต้องไปเร็วๆนะครับ มาทางถูกไหมเนี่ย มารีวิวแต่ก็เป็นการลงถ้ำครั้งนี้ ไม่ใช่ถ้ำนี่เป็น ดันครั้งแรกนะครับ ตัวนี้ ลงครั้งแรกเลย ปึ๊บ ต้องลงมาทางนี้นะครับ ตามแมปเลยเนาะ อ่า แล้วก็เลี้ยว เลี้ยวทางนี้ มันมีทางเดียวนี่นะ สำหรับตรงนี้จะเป็นห้องแล้วนะครับ ส่วนห้องตัวนี้ ถ้าที่ผมไปดูมามันคือไอ้เจ้าเล็บยาวนะ ซึ่งก็คือ เป็นห้องที่เสียเวลาที่สุดแล้วนะครับสำหรับด่านนี้เนาะ โอเค งั้นผมจะเอาออกเลย ไม่มีประโยชน์แล้วนะครับ ไอ้เจ้าดาบเรา ที่มีประโยชน์ก็คือปืนนะ เดี๋ยวเรามา กินอาหารให้อิ่มกันก่อน ไป เรามาลุยกันเลย ตรงนี้ก็คงคงได้ ได้ speedrun นะครับ เพราะว่า เอาให้ดูทั้งหมดไม่ไหวเนาะ เดี๋ยวจะยิงให้ดูก่อน เห็นไหม เรียกเป็นหมื่นนะครับ แล้วก็ยิงเข้าเท่าไหร่ โอ้โห มาดี มาดี โอเค งั้นเรา speedrun ไปเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะไปเลย go อ่าโอเคครับตัวสุดท้ายเรียบร้อย เออในส่วนของตัวนี้ก็คือเก็บชิปไปชุบได้นะผมจะเก็บไปชิปหนึ่งเนาะ โอเคมา อ่าเดี๋ยวเรามาดูแมปกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะตัวนี้ตัวนี้น่าจะเป็นห้องกุญแจนะครับเพราะว่ามันไม่มีทางไปต่อแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูว่าบนล่างมันจะเป็นกุญแจนะครับ ไปเดี๋ยวเรามาข้างบนกันก่อน ห้องนี้จะเป็นกุญแจหรือเปล่านะ เรามาเปิดดูกันนะครับมา ปึ๊บ เอ่อห้องข้างบนเป็นห้องอ่านนะครับ เป็นอ่านเนาะโอเคมา ห้องข้างล่างก็คือกุญแจนั่นเองแน่นอนอยู่แล้วแหละ เพราะว่าไม่มีทางไปทางอื่นแล้วนะครับ แล้วก็ไอเล็บยาวเมื่อกี้ก็คือมันไม่มีบั๊กสำหรับ ให้มันแบบว่ายิงฟรีนะครับมันต้องยิงแบบวิ่ง รัน รันเอ็นกันเนาะคือวิ่งหยุด ยิงวิ่งหยุดยิงไปเลย โอเคได้กุญแจมาเลยนะครับ ไปเรากลับทางเดิมนะ ทางนี้นั่นเองบายลุยกันเลย มาดูเกาะก่อน โอ้โห ไม่เหลือบอกเลยไม่เหลือ กิริมิมัสนี่ก็น่าจับไป เฉาะนะเนี่ย จับสักตัวไหม สีสวยดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยว จำทางกลับไม่ได้นะครับเนี่ย หัวจะปวด อ่ามาโอเค ทางนี้ ต้องเลี้ยวซ้ายครับ ไปมั่วไปพร้อมกันเนาะเรา ผมก็ไม่รีวิวให้ดูเฉยๆนะครับผมก็ลงครั้งแรกเหมือนกันดันนี้ ก็คือไปดูว่าห้องไหนเป็นห้องไหนเฉยๆนะครับไม่ได้ไปดู ว่าตรงนี้วิ่งยังไงเรามาด้นสดกันอย่างเดียว มาตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับรอจังหวะที่มันช้านะ แล้วก็วิ่งผ่านไปเลย นี่แบบนี้ โอเคไปเลย อ่ะทางนี้ถูกต้อง ก็เลี้ยวซ้ายชึบ เลี้ยว ไม่ใช่เลี้ยวดิต้องเลี้ยวซอยหน้า โถปะดิโถ อ่ะ ตรงนี้จะเป็นสำหรับห้องไอ้เจ้าแรปเตอร์ห้องแรกเลยครับที่เรามาเนาะ ไปถ้าผ่านตรงนี้ไปแล้วก็คือจะไปถึงห้องแรกที่เราเกิดแล้วนะครับ ปึ๊บมาตรงนี้ เราเกิดแบบนี้ใช่ไหม ตรงนี้จะเป็นทางไปเอากุญแจนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางไปประตูที่เราจะเอากุญแจเปิดเนาะ พอเราได้กุญแจมาเสร็จเราก็มาทางนี้เลย ทางนี้ก็มีกับดักนะครับ ต้องระวังด้วยนะ นี่ ด่านแรกเลยของเรา ปึ๊บ มันผ่านไปแล้วเราก็วิ่ง ผ่านแล้วเราวิ่ง ผ่านแล้วเราก็วิ่ง ประมาณนี้เลยตรงนี้ ไม่ยากนะครับ น่าจะผ่านได้ทุกคนนะตรงนี้ โอเคมา เดี๋ยวเราไปตามแผนที่เลยนะครับ ปึ๊บ มาตรงนี้แล้วก็ลงลงข้างล่าง อ่า ประมาณนี้นะครับ มางั้นเรามาต่อกันเลยนะครับ สำหรับตรงนี้ก็คือชนไปเลยเนาะ มาได้ผมขอดูเส้นทางก่อนนะว่าไปทางไหนบ้าง เดี๋ยวทางนี้แล้วก็ตรงไปจะเป็นกล่องนะครับ ถ้าตามทางเนาะ ตรงนี้มีประตูเลื่อนด้วยนะ ระวังด้วย ชนไปเลย ได้อะไร ถ้าเป็นแท่นสเตโกนะครับมา ก็คือเอาไปตั้งให้สวยงามเนาะ ตัวนี้จะเป็นประตูนะครับเนี่ย ระวังด้วย เฮ้ย อย่าไปหยุดตรงหน้าดิ เห็นไหม เราต้องรีบๆวิ่งนะครับ นี่แบบนี้เลย ไอ้ตรงนี้จะเป็นห้องของ งูเปล่าวะ โห รถเกาะด้วยว่ะ มันดิสอาร์มอร์แล้วนะครับ ก็คือเกาะไม่มีผลใดๆต่อห้องนี้เนาะ ต่อให้เราเกาะหนาแค่ไหนก็ ไม่สามารถ จะรอดได้นะครับ ถ้าโดนฉก ผมแบบ ผมเล่นไปผมขนลุกมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เอาจริงขนลุกมาก ผมไม่ชอบงูนะครับ เฮ้ยยิ่งแบบผมใส่หูฟังเล่นเลย โอ้โห มันจะตุยให้ได้อะ มาวิ่งเข้ามุมก่อน อยากกินน้ำ กินข้าว เราอย่าไป อย่าไปอยู่มุมนะครับ เพราะว่ามัน มันจะจนมุมได้ง่ายนะ เฮ้ย พูดไม่ออกเลยวะ ลิ้นมุมแข็งแล้วเนี่ยตอนนี้ ไม่ ตายไหมเมื่อกี้ ไม่มีตัวไหนตายอีกเหรอ เฮ้ย ถึกเกินไปปะ โอ้โห มีตัวช่วยอีกบางอีก ผมคิดถึงโหมด Easy นะครับ Easy นี้ผ่านง่ายนะ ไอ้พวกนี้ ไอ้ Easy นี่ลงดันง่ายมากนะครับ เพราะว่ามอนพวกนี้ก็คือ จะเลือดน้อยมาก ส่วนบูตอนก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ประมาณนี้เลย เลือดสองพันสามพันไอ้ไอ้เล็บยาวเมื่อกี้เลือดหมื่นกว่า หัวจะปวด มา น่าจะสองเวฟสุดท้ายนะครับ ทนหน่อยเว้ย ทนหน่อยเว้ย แม่งขนลุกจริงว่ะ เออ เร็วเหอะ อยากรีบผ่านเร็วๆแล้วเนี่ย อ่ะ ดันสุดท้ายมา ชึบ ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก บอกเลย นี่ เอาไปกินก่อนเลยหนึ่งตัว อ่ะ เรียบร้อย ค่อนข้างจะใช้สมาธินะครับเนี่ย โอ้ ขนลุก ขนลุกสัสๆ มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทางนี้ก่อนนะครับว่าผมเห็นกล่องเยอะมากเลยเนาะ มาดูกล่องแรกกันว่าจะได้อะไร ชึบวิ่งมาตรงนี้ ชนไปเลย กล่องนี้จะเป็นยานะครับ กล่องที่สอง กล่องที่สองก็เป็น เฮ้ย เหมือนจะเป็นกล่องยานะ กล่องที่สอง มาแล้วเราวิ่งออกมา ปึ๊บ ไปทางนี้ มาดูอีกสองกล่อง กล่องนี้เป็น เป็นยาเหมือนกันว่ะ เฮ้ย ยาสามกล่องแล้ว กล่องนี้ เฮ้ย ยาอีกแล้วว่ะ เฮ้ย ฮัลโหล เกินไปไหม ยาทุกกล่องเลยเฮีย อีกกล่องหนึ่งเป็นเนื้อนะครับ ไม่ใช่ยา มาเดี๋ยวเราวิ่งขึ้นข้างบนเนาะ พอเราเก็บเสร็จ ทางนี้เลย มันจะเป็นต่อเลยนะครับ เป็นห้องต่อเลยเนาะ มา ห้องนี้ขออนุญาตใส่ชุดไปเลยแล้วกัน น่าจะเป็นห้องคิงคองนะ ห้องใหญ่แบบนี้ มาเลยไม่ได้กลัวอยู่แล้ว มาเลย โอ้ย โอ้ย เฮ้ย อยู่ตรงนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย ทำไมมันถึกจังวะ เออ ต้องยิงหัว มา ตัวที่สอง มีกี่เวฟวะเนี่ย ประมาณสี่เวฟนะครับ ไม่สี่ก็ห้านี่แหละ ต้องเล็งขึ้นต้องสูงอ่ะ นี่ลากหัวคม นี่ไง อยู่ไหน โอเค อ่า วิ่งก่อน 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 ใจเย็น ใจเย็น ปั้ง ละเน่นกันนะครับ ตรงนี้ ผมก็ไม่อยากโดนมันตบนะ เพราะว่าไม่รู้มันตีแรงหรือเปล่านะครับ ไม่อยากเสี่ยงนะ เราต้องเหลือชุดเกราะไปเจอบอสด้วย เพราะว่าบอสแมงมุมโคตรโหด เอ้ย ตุยไป เดี๋ยวตัวสุดท้ายนะครับ เปลี่ยนแม็กก่อน เปลี่ยนแม็กก่อน ตรงไหน ตรงไหน โหมันวิ่งเร็วอ่ะ เฮ้ย วิ่งเร็วอ่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง เอาเรื่องจัด ลากหัวไป ลากหัวไปดิ เอ้ย เฮ้ย มันวิ่งเร็ว มันวิ่งเร็ว เดี๋ยวกินยาก่อน กิน กินยาก่อน กินยาก่อน เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว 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 เฮีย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  อันนี้เฮียจริง อันนี้เฮียจริง เฮ้ย ใจเย็นพวก เฮ้ย เปลี่ยนแม็กอีก เปลี่ยนทำไมวะ มันเหลือตั้งหลายลูก เออ เรียบร้อย ไอ้เหี้ยคนละทึก อันนี้เก็บได้ปะ ไม่มีชิปให้เก็บนะครับตรงนี้ มา ในส่วนของต่อไปคือ มีสองทางให้ไปนะ เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนกันก่อน เพราะว่าข้างบนมีกล่องนั่นเองนะครับ ไม่อยากพูดมากแล้วเจ็บคอแล้วเนี่ย มา เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้างบนมีอะไรหรือเปล่า มันมีกี่กล่องเนี่ย สองกล่องนะ เดี๋ยวเราไปทางซ้ายกันก่อนนะครับว่า มันจะเป็นของอะไรเนาะ เฮ้ย เลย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  เป็น อาหารนะครับ เฮ้ย เราเจอกล่องกระสุน อันเดียวแล้ว เฮ้ย เฮ้ย วิ่ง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  ตรงนี้เป็นอันนั้นนะครับ เมื่อกี้ ไปหยุดทำไมอะ เหมือนเกมมันดึงขาเกมนี้ มัน มันรู้นะว่าเราจะทำอะไร ก่อนนี้เป็น ได้เหมือนเดิมอีกแล้ววะเนี่ย ไม่ใช่เหมือนเดิมนี่ นึกว่ารูปปั้น โถ อันนี้มันจะเป็นกำแพงนะครับ เห็นไหม เราก็วิ่งผ่านไปเลย ชิคชัก ชิคชัก มีอีกปะ มันจะเหลืออีกด่านหนึ่งนะ ผมไม่แน่ใจนะ คือ เหมือนผมเคยเห็นแบบมันเป็นดันโดโด้อะ อืม น่าจะมาทางนี้นะครับ โอเค มาทางนี้แหละ มาดูจังหวะมันกัน ว่าเป็นยังไง จังหวะช้าเหมือนเดิมนะ ตามสูตรเลย นี่ ช้าเราก็วิ่งนะครับ ประมาณนี้ เฮ้ย ถึงแล้วเหรอ ทำไมมันรัวจังวะ ถึงแล้วนี่หว่า เดี๋ยวเรากินน้ำก่อน กินน้ำก่อน เปลี่ยนเอาถังน้ำออกมานะครับ เผื่อได้บวกเนาะ อ่า แล้วก็ประมาณนี้ กินเลือด มา พร้อมลุย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเรามียาอะไรมั่ง เราได้ยามาปะ อันนี้จะเป็น slow food ต้า stamina เฮ้ย เดี๋ยวกินอันนี้ไปดีกว่า มา ไม่แน่ใจนะครับว่าด่านอะไร แต่ก็เหลือด่านสุดท้ายก็น่าจะเป็นด่านของโดโด้นะ มา เดี๋ยวเราต้อง พิชิตไอ้เจ้าค้างคาวพวกนี้ก่อนนะครับ ถอย ถอยฟันเนาะ ค้างคาวต้องถอยฟัน มาบวกเลยบวกเลยบวกเลย โดโด้อย่าไปกลัว โอ้โหตายไปแล้วอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ก่อแตกก่อแตก ส่วนไหนแตกวะ เรียบร้อยอ่ะโอ้โห เฮ้ยโดโด้เพื่อน ขีดเร็วเกิน โอเคงั้นเรามาต่อกันเลยนะครับเราขึ้นข้างบนเนาะ ทางนี้ดิ อ่าประมาณนี้ ขึ้นข้างบนมาเลย มา ไม่มีกับดักนะ เสียวมากเลยผมระแวงมากเลย ยาฮูเป็นห้องโล่งนะครับตรงนี้ ในส่วนของตรงนี้นะครับตามข้อมูลเนาะถ้าจำไม่ผิดนะก็คือ มันจะเป็นกล่องของไอ้พวกเทคนะครับ น่าจะเป็นกล่องด้านซ้ายมือนะด้านขวามือดิ เดี๋ยวเราเปิดกล่องนี้ก่อนนะครับว่าเป็นอะไร อันนี้จะเป็น เทครองนะครับอันนี้เป็นเทครองเนาะ เดี๋ยวมาดูเทคหลักนะครับว่ามัน drop อะไรมั่ง นี่เทคหลักของเราอยู่นี่เลย เดี๋ยวผมขออนุญาต save ก่อนนะครับ มาเรามาดู มาอย่าคิดเบิ้ล ปึ๊บนั่นไงเรียบร้อย เรียบร้อยเลยครับได้มาแล้ว Tek Kibble ของเรา ในส่วนต่อไปนะครับก็คือ เราต้องไปพิชิตบอสเนาะเดี๋ยว สำหรับใครมาดูวิธีหา Tek Kibble ก็ตรงนี้ก็คือจบไปนะครับเราก็คือไปจัดการบอสแล้วก็ออกไปให้ได้เนาะ โอเคมาเดี๋ยวเราต้องวิ่งไปทางไหนเนี่ย วิ่งลงมานะครับมันจะเหลืออีกกล่องหนึ่งนะ อ่ากล่องนี้ไง ปึ๊บกล่องสุดท้ายนะครับดูกันว่าเป็นอะไร โอ้อันนี้เป็นกระทะนะครับเรียบร้อยเลย โอเคเราได้กระทะมาด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็น ให้เรากระโดดเนาะ แต่ผมจะกระโดดยาวเลยนะครับตรงนี้ เฮ้ยไม่ดีกว่า เอาแบบนี้ดีกว่า เออตรงนี้ค่อยกระโดดยาวนะครับ อ่าประมาณนี้ โอ้โห หิวน้ำเลยทีเดียวเชียว ไป น่าจะใกล้จะถึงบอสแล้วนะครับ เรามาดวลบอสกันว่าจะสักเท่าไหร่กันเชียว บอสของดันนี้เนี่ย ให้ไปทางไหนวะ มันก็มีทางเดียวให้ไปแหละอย่าหลงเลย ปึ๊บมาทางนี้ อ่ามาถึงแล้วนะครับตรงนี้เป็นดันบอสเนาะ โอเคมา ถึงบอสเราต้อง save นะครับทุกคนไม่ save ไม่ได้นะเผื่อพลาด เรามากันตั้งนานนะครับตรงนี้ มา บอสแมงมุม เป็นอะไรที่ สลบง่ายมากนะครับผมลืมเอาอันนั้นมาด้วยดิยากันสลบนะครับ แต่เราไม่สนแล้วเราไปกันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเพราะว่าตอนนี้แบตผมจะหมดแล้วนะครับ เปิดไปก่อนเลยเปิดไปก่อนเลย เปิดไปก่อนเลย โอเค ไปไปเข้ามุมเข้ามุมเข้ามุม อ่ะ ยิงตรงนี้นะครับ เปลี่ยนแม็กบ่อยจัด มันพ่นถึงไหมวะ พ่นไม่โดนเหรอ เออ เออยิงฟรีสปอร์ตป่ะ เฮ้ยมันพ่นไม่โดนทุกคน เฮ้ยจริงจัง เฮ้ยพ่นไม่โดนจริง ยิงฟรีเลยยิงฟรีเลย ใส่แม็กบ่อยเกินเปลี่ยนแม็กบ่อยเกิน ไม่โดนหรอกพวก ยิง เฮ้ย กำลังมันๆเลย เออสองหมื่นแล้วสองหมื่นแล้ว เฮ้ยลุกขึ้นทำไมล่ะ เฮ้ยแหลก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  แหลกมากแหลกมากแหลกมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ดิสคอมแบทจะหมดนะครับช่วงนี้ เหลือเก้าพันแล้วเรายิงไปเลย สี่พันหนึ่งพันดอกสุดท้ายเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะสลบจะสลบ ฟันให้ตายฟันให้ตาย โอเคเหลืออีกปะ ก็คือเหลือพวกนั้นนะครับที่ กระปิดกระปอยเนาะ เอาเอา จะตายก็ไม่ตายนะพวกมึงเนี่ย เรียบร้อย อันนี้ก็คือผ่านแล้วนะครับเนี่ย โอเค มันยังไม่หมดอีกเหรอ ก็ว่าอยู่ นี่เรียบร้อยอันนี้ผ่านจริงแล้ว เฮ้ยก่อนก่อนที่เราจะก่อนที่เราจะออกจากดันนะครับ ต้องมีเซลฟี่กันหน่อยวะพวกเหรอ อ่อนแอวะ เกิดมาเป็นบอสได้ไงเนี่ยโธ่ เชียร์ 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 เดี๋ยวมันต้องแบบนี้ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย ประมาณนี้โอเค แคปภาพนิดนึงนะครับเพื่อ เป็นปกคลิปเนาะโอเค ไป เฮ้ยตัวตัวนี้มันทุบได้ปะวะ เฮ้ยมันเก็บซากบอสไม่ได้เหรอ เฮ้ยเอาจริงปะเนี่ย มันควรจะเก็บได้นะฮัลโหล โหได้ไหมยี่สิบ element เลยเหรอ ไม่ได้นะครับเฮ้ยเราโดด เฮ้ยเราออกไม่ได้เดี๋ยว อ่ะ ออกแบบนี้ก็ได้เว้ย ก็จบไปเลยนะครับสำหรับดันที่มาใหม่แล้วโอเค ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้แล้วก็วิธีการต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับครับคลิปนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าไป